ถามหรือยังอ่ะ อ๋ออ่านแล้ว
มา สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับในวันวันนี้วันอะไรนะวันศาสตร์จีนครับผมก็ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมากมายเต็มกล้องเลยนะครับ อ่าทักทายคุณเฟิร์ส Slubby แล้วก็น้องพิมพ์ Slubby ด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับดูนี้ข้างหลังนี้นะครับนะขอดูโฉมหน้าหน่อยครับ
ขอดู
เขามีนามว่า
<coughs> มาได้แค่นี้
ปามี่มิสแก๊กนะครับผมก็เอามา featuring กันในวันนี้ครับวันนี้มีงานเพลงมาเสนอชื่อว่าถามจันทร์ครับผมมาฟังกันเลยครับ ครับสภาพแวดล้อมก็เหมือนเดิมนะครับมีนู่นนี่นั่นนะฮะ เราสตูดิโอ outdoor ครับ
หวีเอามาหวีให้วิวแล้วแหละ
ฉันเคย อยากลองเป็นพระจันทร์ ลอยขึ้นฟ้าสักวัน ได้งั้นคงดี พบเธอ จึงเข้าใจได้ทันที บนท้องฟ้ามีแต่ฟ้าไม่มีของดี อยู่ตรงนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยามผู้คนนิทรา ถามจันทร์ ข้างบนดีหรือเปล่า มีแค่ฟ้ากับดาว เคยเหงาบ้างไหม ฉันเอง ก็เคยเหงาไม่มีใคร มาวันนี้มีที่รักอยู่เคียงหัวใจ อยู่ตรงนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้อยู่ใกล้เธอ ยามผู้คนนี้ทราหา อยู่ตรงนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยามผู้คนนี้ ตรา อยู่ตรงนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ แต่อยู่ตรงนี้เพียงฉันและเธอ ชาดิดาดิดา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 ชาดิชาดิดาชาดิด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 าดิดา ครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ